สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดที Travel รอบนี้โควิดมาระลอกสามแล้วไม่ได้ออกไปแคมป์ไหนเลยก็เลยจะเอาของมารีวิวหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ นี่เลยที่นอนพองลม
ที่นอนพองลม QUECHUA นะคะ เจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ULTIMATE Comfort
มีขนาดนะคะ ยาว ยาว เจ็ดสิบ เซนกว้าง สองร้อย เซนนะคะ เดี๋ยวมาแกะดู นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ที่นอนสำหรับหนึ่งคนนะคะ นี่ แล้วก็จะมีที่ให้ลมเข้ากับลมออก ซึ่งตรงนี้จะมีเขียนบอกอยู่นะคะว่าเป็น in เป็น in กับ out นี่เลย อย่างนี้เลยนะคะ คือถ้าเราต้องการใช้งานนะคะ เราก็เปิดช่อง in นะคะ ให้ลมเข้าไป เปิด เปิดช่อง in เข้าไปนะคะ ทีนี้ที่นอนเนี่ยก็จะเริ่มพองตัวเอง แต่ว่า แต่ว่าเราต้องช่วยมันนะคะ ช่วยมันก็คือการเป่า เป่าให้ลมเข้าไป เป่าตรงนี้เลย ที่ ที่จุกมันเลยเมื่อเราเป่าลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นอนสำหรับหนึ่งท่านนะคะ ก็สามารถซื้อมาอีกหนึ่งอันเพื่อมารองรับตรงนี้ได้เลย ก็คือเสียบเข้าไปกับที่นอนอีกหนึ่งที่นะคะ ความหนาของมันก็นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีสลักให้ยึดตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นหัวท้ายนี่เลย ดูดีมากๆ นอนสบาย นี่นะคะ เท่ากับหนึ่งคนนอนพอดีเลย นี่ก็แล้วแต่เราอยากได้ความแข็งความนุ่มก็ขึ้นอยู่กับการเป่าลมของเราเลยนะคะ ถ้ามันแข็งเกินไปก็สามารถปล่อยออกได้เลย นี่ค่ะ น่ะหนึ่งคนนอนพอดีนุ่มสบายมากๆเลยนี่ก็จะเป็นถุงเก็บที่นอนนะคะ ก็คือมีน้ำหนักเนี่ย สองจุดเก้า กิโล ซึ่งการพกพาเนี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ แล้วก็พื้นที่การเก็บเนี่ยก็น้อยมากๆด้วย นี้มาดูวิธีการเก็บของเจ้าที่นอนพองลมตัวนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็น in กับ out ถ้าเราจะเก็บเนี่ยเราก็ ดึงจุกเอาออกไป ลมก็จะออก แล้วเราก็ช่วยอีกแรงหนึ่งก็คือการที่ไล่ลม โดยการ ขึ้นไปเลย ไล่ลมกับมันช่วยช่วยมันหน่อยจะได้ออกจะได้เก็บไวขึ้นนะคะ ลมก็จะออก ก็เอาไปใส่ เลย ขึ้นไปนั่งเลยนะคะเพื่อให้ลมออกได้เร็วมากขึ้น โอเคย้ำไปย้ำมาหลายๆรอบนะคะ หรือจะม้วนเลยก็ได้ เดี๋ยวบางคน รีบๆเร่งด่วน นี่ แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีลมออกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ขออีกทีนึงแล้วกัน ที่นอนบอกไม่ไม่ลมออกไม่รู้จะออกยังไงอยู่แล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยค่ะก็จะแบนๆอย่างนี้เลย วิธีการเก็บนะคะก็จะมีมาแนบอยู่ในที่เก็บที่นอนอยู่ด้วยนะคะก็คือ นี่นะคะเมื่อเราเอาลมออกแล้วเนี่ยขึ้นไปนั่งเหมือนในรูปเลย ม้วน แล้วเดี๋ยวเราจะพับครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ของที่นอนแล้วก็เก็บเข้าถุงมาดูกัน ครึ่งถุง เก็บเข้าถุง นี่นะคะก็จะได้ขนาดที่พอดีกับถุง ถือว่าพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็นอนหลับนุ่มสบายด้วย นี่เลย เรียบร้อยง่ายมากๆ